เลี้ยงข้าวพนักงานออฟฟิศกว่า สองร้อย คน ด้วยข้าวมันไก่ร้านดัง สามเจ้า
มาดูกันว่าพนักงานของเราจะชอบกินข้าวมันไก่แบบไหนกันบ้าง บอกเลยว่าแต่ละร้านที่เลือกมา ไม่ธรรมดาแน่นอน สวัสดีค่ะนี่คือรายการกินไรดีลีโอวูดเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ กินอะไรดีลีโอวูด
อันนี้ถือว่าเป็นรายการใหม่สำหรับเราเลยเนาะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะวิว
ใช่ ที่เห็นข้างหลังตรงนี้นะคะ ออฟฟิศเรามีเลี้ยงข้าวมันไก่พนักงาน สองร้อย กว่าคนเลยค่ะบีม
เยอะมาก ขอขอบคุณคุณสมานชัย ซี อี โอบริษัทลีโอวูดจำกัดมหาชนของเราก่อนนะแล้วในวันนี้มีข้าวมันไก่เจ้าดังเจ้าไหนมาบ้าง
ค่ะ ลีโอวูดจำกัดมหาชนของเราค่ะ
ไปดูกันเลยนะคะ
ข้าวมันไก่อีกหนึ่งเมนูยอดฮิตที่ชาวออฟฟิศชอบสั่ง ได้เลือกมา สาม ร้านเด็ดที่ชาวออฟฟิศไม่ผิดหวังแน่นอน
เริ่มกันที่ร้านที่ หนึ่ง หมึกมันไก่ ตั้งอยู่ที่เพชรบุรีซอย ห้า เป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ เนื้อไก่ชิ้นเต็มคำมาพร้อมกับข้าวมันสีทอง พร้อมด้วยน้ำราดสิงคโปร์สูตรเข้มข้น แทบไม่ต้องกินน้ำจิ้มกันเลย อีกจุดเด่นที่สำคัญที่เวลามากินร้านนี้แล้วห้ามพลาดเลยก็คือจะต้องสั่งตับ เพราะไม่งั้นอาจจะพลาดตับที่มีความนุ่มละมุนลิ้น ที่ถือเป็น signature และ the best ของร้านเลยค่ะ
ร้านที่ สอง โต๊ะคิม ตั้งอยู่ใจกลางกรุงเทพคือห้างพาร์คสีลม จัดเป็นข้าวมันไก่สไตล์ไทยหนาน รสชาติถูกปากคนไทย มาพร้อมกับเนื้อไก่ที่ขึ้นชื่อ คัดสรรเฉพาะส่วนสะโพกและส่วนอก ที่มีสูตรการต้มแบบเฉพาะ ทำให้ได้เนื้อที่มีความฉ่ำ เต็มปากเต็มคำแน่นอน มาพร้อมกับน้ำจิ้มรสจัดจ้าน ซึ่งเป็นอีกร้านที่ต้องการยกระดับอาหารไทย
และร้านที่ สาม บุญตงกี่ ร้านข้าวมันไก่ในตำนานที่พูดไปไม่มีใครไม่รู้จัก ข้าวมันไก่สิงคโปร์รายเดียวในประเทศไทยที่มั่นใจได้เลยว่าถอดแบบมาจากต้นตำรับข้าวมันสีขาวสวย ไก่ต้มเนื้อฉ่ำ มาพร้อมสูตรลับที่ราดน้ำมันงา ซีอิ๊วปรุงรส ทานคู่กับข้าวมัน น้ำจิ้มพริกส้ม และซีอิ๊วหวาน บอกเลยนั่งกินที่ไทยก็เหมือนได้บินไปสิงคโปร์
ข้างหลังที่เห็นนี้นะคะ ก็คือกิจกรรม Happy Friday ของบริษัทเราที่เขาจัดให้ทุกวันศุกร์สิ้นเดือนเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ เพื่อให้พนักงานทุกๆคนนะคะ ได้ผ่อนคลายจากการแบบปวดหัว แล้วก็เหนื่อยกับการทำงานมาทั้งเดือนเนาะแล้วก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าได้ทำกิจกรรมร่วมกัน
ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์แบบว่าให้แต่ละทีมมีความสุขรักกันมากขึ้น
ใช่ ใช่แล้วจะได้แบบทำงานได้อย่าง enjoy มากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าน่ากินโต๊ะคิมครับใช่
เพราะอะไรเหรอคะ
เพราะว่าเคยกินมาแล้วอร่อยมากครับ
อุ้ย
ใช่ปักหมุดเลย
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ตกใจ
ทำไมถึงเลือกเจ้านี้
ทำไมถึงเลือกเจ้านี้คะ
ไก่จุ้ยเลยค่ะ ดูน่ากิน
ไก่จุ้ยอุ้ยอร่อยค่ะ
อร่อย
รอบต่อไปนะคะ อยากให้เจ้านายเลี้ยงอะไรอีกคะ
จัดใหญ่เลยได้ไหมชาบูค่ะ
อู้ชาบู อุ้ยใช่ค่ะ โอเค ขอแบบคนสมัครใช้ด้วยนะคะ รอบหน้าขอเป็นชาบู โอเค พี่พี่เนยค่ะ พี่เนยพี่
เมื่อกี้เห็นพี่เนยดูแล้ว พี่เนยอยากเลือกร้านไหนคะ พี่เนยสายสุขภาพ
อันนี้ค่ะร้านอันกลางก็ได้ดูดี
โต๊ะคิมใช่ไหมคะ
คิมอ่าเอาใช่น่ากินค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกโต๊ะคิมเหรอคะ
คือเอาจริงๆพี่ยังไม่เห็นเลยนะ
อ๋อ
ใช่
อ้าวพี่เนยค่ะ
พี่เนยค่ะ พี่เนยพี่
เป็นเซลล์แพลตฟอร์มค่ะ
เซลล์แพลตฟอร์มทำงานหนักไหมคะ
นิดนึงค่ะ ค่อนข้างหนักจริงๆ ต้องกิน สาม ร้านเลย
สามารถเติมพลังให้ทำงานต่อได้ไหมในวันนี้
เติมได้ค่ะ แต่ถ้าอีกกล่องก็เติมได้เลย
แล้วรอบหน้า
ไปให้ออฟฟิศเลี้ยงอะไรคะ
จริงๆ อยากกินเป็นซูชิแซลมอนอย่างเงี้ยค่ะ
ชาบูแล้วก็ซูชิ
แข่งอะไรคะ
Logistics Supervisor
เจ้าหน้าที่บริหารคลังสินค้าครับ
เหนื่อยไหมคะตำแหน่งที่ทำทำงานหนักไหม
ไม่ค่อยครับ ก็แต่ว่าก็ได้อยู่ครับ
ไม่ไม่เหนื่อยเลยครับ ไม่ไม่เหนื่อยเลย
เติมพลังได้ไหมคะข้าวมันไก่
โอ้ได้เยอะเลย
กล่องเดียวพอไหมคะ
ไม่พอครับ หิว
ข้าวมันไก่ที่ถูกที่สุดในชีวิตที่เคยกินมากี่บาทคะ
ยี่สิบ บาทยี่สิบ บาท
ยี่สิบ บาท
น่าจะสมัยเรียนมัธยมเลยครับ
ตอนนี้แพงสุดเท่าที่เคยกินมาเลยเท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบ บาท
ร้อย
ใช่
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
ทำตำแหน่งอะไรคะเนี่ย
เป็น marketing showroom ครับ
งานเหนื่อยไหมคะ
Enjoy
วันนี้กินข้าวมันไก่เป็นเจ้าไหนคะเนี่ย
โตคิม
อ่าวันนี้คิดว่าข้าวมันไก่วันนี้จะเติมพลังในการคุยกับลูกค้าต่อเลยไหม
โอ้ที่สุดเลยครับ กินข้าวมันไก่แล้วจะทำให้ energy ถึงห้าโมงครึ่งเลย
พุ่งเลยเลิกงานเลย
ใช่ ที่สุด
โอเค
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยากลองโต๊ะคิม
เพราะอะไรถึงอยากลองคะ
เพราะเป็นร้านใหม่ค่ะ แล้วก็แบบดังด้วย
ถือว่าเลือกได้ดีนะคะ และนอกจากเราจะมีข้าวมันไก่แล้วนะคะ เรายังมีชานมไข่มุก แล้วก็ลอดช่องด้วยอุ้ยน่ากินมากเลยนะ ส่วนคนนี้นะคะ เสื้อสีชมพูของเราคือแม่อ้อยของเราเองนะคะ เป็นเชฟอันดับหนึ่งของ Leowood ขอขอแม่อ้อยแบบว่า pose หนึ่ง pose ค่ะ แบบสวยๆเลย เอาแบบสวยๆ เอ้ยแชะโอเค ยิ้มหวานนะคะ หวานพอๆกันกับลอดช่องสิงคโปร์ของเราเลย ใช่แล้วค่ะเอ้ย <laughs> วันนี้ happy กันมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะแม่อ้อย
ขอบคุณค่ะ
Enjoy นะคะวันนี้
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพนักงานที่ทานไปแล้ว รสชาติเป็นไงบ้าง เริ่มที่เจ้าแรกค่ะ โต๊ะคิมค่ะ
เอ่ออันนี้ข้าวติดฟันพี่หรือเปล่า
บ้างคะ
รสชาติรู้สึกว่ากลมกล่อมทั้งข้าวนุ่มนะคะ แล้วก็ไก่ก็มีความจุยใช่น้ำจิ้มอ่ะรสชาติกลมกล่อมรสชาติคนไทยเลยติดเค็มนิดหน่อย โอเคกำลังดี
บุญตรงกี่นะคะสำหรับเจ้านี้
อร่อยค่ะ แล้วก็ไก่ให้ชิ้นใหญ่มากหนามาก รสชาติแบบทุกคนทานได้แน่นอน อร่อยมาก แล้วก็น้ำจิ้มมาให้เยอะมาก มีเครื่องเคียง มีผักมาให้ตัดเลี่ยนด้วย
หมึกมันไก่
ไก่โคตรนุ่ม น้ำจิ้มเขาแบบว่ามีทุกแบบเลย คิดว่าน่าจะแบบถูกใจแน่นอน
หิวเลยค่ะ พี่มิวนะคะ เลือกทานเป็นร้านอะไรคะ
หมึกมันไก่ค่ะ ก็คือไก่จุยซี่มากๆ แล้วแบบน้ำจิ้มคือมาเป็นคลองวง รอบได้เลยก็คือเลิศ
ตำแหน่งอะไรคะ
เป็น Marketing Manager ค่ะ
งานหนักไหมคะ
ก็หนักอยู่ค่ะใช้ได้ค่ะ
ข้าวมันไก่นี่คุ้มไหมคะ
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลย
แล้วครั้งหน้าพี่มิวอยากทานอะไรคะ
เอออยากแบบไปทานนอกสถานที่บ้าง ยกทั้งบริษัทไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ริมทะเลนั่งเรือยอชต์มีสไลเดอร์จากเรือยอชต์
อุ๊ยภาพมาเลยค่ะเห็นภาพเลย
ทุกคน ทุกคนคิดเหมือนกันไหมคะ น่าจะดีนะคะ ขอให้อีกคนหนึ่งเห็นภาพด้วย ขอให้อีกคนหนึ่งเห็นภาพด้วย
ค่ะข้าวมันไก่ก็ต้องบุญตงกีเท่านั้น เขาให้ไก่ชิ้นใหญ่มาก ถ้าใครแบบอยากกัดไปแล้วเต็มปากเต็มคำไม่หมดแค่นี้ นี่ซอสน้ำจิ้มครบค่ะ แล้วก็ยังมีเครื่องเคียงอร่อยมาก
อร่อยมากทำตำแหน่งอะไรคะ
ทีมไรค่ะ
process งานแบบเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากค่ะ ต้องลองนะ ต้องลองมาไลดูโต๊ะคิมเอาก็อร่อยดีค่ะลูกค่ะค่ะลูกค่ะค่ะลูกค่ะเฮ้ย
บุญตงกี่ค่ะ อร่อย ปกติไม่กินข้าวมันไก่เท่าไหร่ ไก่นุ่ม แล้วก็ข้าวมันหอมดี น้ำจิ้มก็มีให้เลือกเยอะมาก
เหมือนในนี้จะไม่มีให้ข้าวมันไก่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ อันนี้คือเต้าหู้ค่ะ
หมึกมันไก่ค่ะ ไก่ฉ่ำดีค่ะ ก็ไก่เขาลีนดี คนที่แบบรักสุขภาพหรือว่าคนปกติสามารถกินได้เลย
แล้วถ้าคนไม่ปกติล่ะคะ
คนไม่ปกติก็กินได้
วันนี้เลือกเป็นร้านอะไรคะ
หมึกมันไก่ค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่ขึ้นชื่อ แล้วก็อร่อยมาก และที่สำคัญร้านนี้มีตับค่ะ
วางไก่นะคะชิ้นใหญ่
โอ้ย
โอ้ อูมามิ
คือนี้นะไม่เสียชาติเกิดที่เกิดมา
คุณออมเลือกบุญตรงกี่เพราะอะไรคะ
เพราะว่ากินประจำอยู่แล้วค่ะเจ้านี้ชอบมาก
ข้าวมันไก่นี่ช่วยให้หาย
ช่วยเลยค่ะโอ้โหแบบโอ้โหตื่นเลยค่ะ อืมอ่ะไป
เลี่ยนได้ดี
น่าทานมาก
โต๊ะคิมค่ะ
อืมเป็นไงบ้าง
น้ำจิ้มอร่อยมากค่ะทุกคน ไก่ชุ่มฉ่ำไม่แห้งอืมอร่อยมาก
เลือกเป็นเจ้าไหนมาคะ
ใหม่มันกึเอ้ยหมึกมันไก่ค่ะก็คือดูดูข้าวเลย ก็คือเป็นแบบสีแบบปกติมันจะเป็นสีขาวเนาะแบบว่าร้านอื่นเออแต่อันเนี้ยเป็นสีน้ำตาลก็แน่นแน่นเนื้อแบบโอ้โหหนังใครชอบหนังก็คือดูดีมาก ก็คือไม่เคยกินข้าวมันไก่ที่มีตับเนาะแบบอันนี้ก็คือแบบตับก็คือดูเลิศ
ทำไมถึงเลือกร้านบุญตงกี่
เรื่องมาแล้วเนี่ยเราจะกินยังไง คือเนี่ยไม่รู้จะกินยังไงชิ้นไก่มันใหญ่ขนาดเนี้ยให้มาใหญ่ขนาดนี้เราจะกินยังไงไม่เข้าใจอ่ะ
ใช่ เพราะว่ามันใหญ่เกินใช่ไหม
ค่ะคือไก่เขาแบบแน่นมาก
อุ้ยเนื้อเขาแน่นมาก อันนี้เขาตัดมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็น้ำจิ้ม คือน้ำจิ้มก็ไม่รู้จริงๆเนี่ยว่า
คือให้มาเยอะมาก ผักดอง น้ำจิ้มสามสี่ถุงเนี่ย
ไม่รู้จะกินตัวไหนก่อนแล้วค่ะทุกคน ไม่เคยไม่เคยกินแบบนี้มาก่อน ก็คือจะมีอะไรครบกว่านี้อีกไหมคะทุกคนไม่มีแล้วค่ะ ต้องบุญตรงกี่เท่านั้น
ดูอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ เลือกเป็นเจ้าไหนมา
ข้าวมันไก่โต๊ะริม เอ้ย โต๊ะคิมค่ะ
บ้าบอบ้าบอบ้าบอ
เพราะอะไรคะทำไมทำไมถึงเลือกเจ้านี้คะ
เพราะว่าเจ้าเนี้ยคือเราอ่ะชอบข้าวมันไก่สไตล์ไทย เพราะเราเป็นคนไทย คนไทยแปลว่าอิสระ เอ้ย ไม่เกี่ยว แต่ว่าชอบข้าวมันไก่สไตล์ไทย แล้วก็คือน้ำจิ้มเลิศมาก และข้าวดีมาก น้ำจิ้มแซ่บว่าข้าวเขาอร่อยนะคะ อร่อยมาก อันนี้นะคะก็เป็นชานม อันนี้เป็นของมิสมามอน คือเราไม่เคยกินนะอันนี้ เพิ่งเคยกินแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเขามีชานมด้วยดูให้ดู
หิวแล้วค่ะ
ตื่นเลย วันนี้ทำมาถึงเที่ยงคืน
โอ้
เขาเป็น
เป็นร้านหมึกมันไก่ข้าวอ่ะคือแบบเรียงเป็นเม็ดสวยมาก แล้วก็หอมมากเลยค่ะ ตับเนี่ยคือแบบ
ให้เยอะมาก
ชิ้นใหญ่สุดๆไปเลยค่ะ ดูดิคะชิ้นไก่ก็โอเคใหญ่มากค่ะ หิวหนู
หิวเหมือนกันค่ะ
จานนี้คือแพ็กเกจเขาแบบแพ็คมาดีค่อนข้างดีเลยคือเขาแยกส่วนของไก่น้ำซุปหรือแตงหรืออะไรอ่ะคือแยกมาเหมาะสำหรับแบบยกไปทานหรือพกไปทานได้เลย
พกพาสะดวกใช่ไหม
ใช่ อันนี้คือแบบค่อนข้างตอบโจทย์เลย ส่วนน้ำจิ้ม อันเนี้ยคือชิมแล้วพอกินเข้าไปอ่ะเข้ากันสุดๆ ไม่รู้ว่าคือไม่เคยกินแบบเนี้ยพอกินแล้วแบบโอ้กลมกล่อม
ไม่เคยเห็นน้ำจิ้มแบบนี้เลย
ใช่ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะ แต่ว่าอร่อยบอกเลยว่าอร่อยเลย
ชื่อร้านว่า
นาโตริมค่ะ
วันนี้เลือกเป็นข้าวมันไก่บอนตงกีครับผม บอกเลยว่าข้าวมันไก่เนี่ยไม่ใช่ข้าวมันไก่ธรรมดา เพราะว่ามันคือข้าวมันไก่
ทำไมถึงเป็นข้าวมันไก่
เพราะว่าชิ้นโคตรโต
วันนี้กะอิ่มเลย
กะอิ่มเลย อิ่มยาวยันนอนเลย
หลับฝันดีวันนี้หลับฝันเป็นบุญตงกี
แน่นอน
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ Leowood ของเรามีการเลี้ยงพนักงานด้วยข้าวมันไก่สามเจ้าดังที่ดังขนาดนี้
อยู่สบายแล้วก็แถมมีของกินให้กินอร่อยตลอดเลย
แล้วรอบหน้าอยากกินอะไรคะ
ชาบูก็ดีนะเลี้ยงชาบู
หม่าล่านะคะหม่าล่า
เออหม่าล่าก็ดี
อุ้ยใช่ค่ะตอนนี้มีสองเสียงแล้วนะคะสำหรับชาบูและหม่าล่านะคะ
ขอบคุณค่ะ
จะขอบคุณไปก่อนเลยนะคะ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าโอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ขอให้ enjoy นะคะกับ Happy Friday ของเรานะ
และในคลิปหน้านะคะ อยากให้ชาว Leowood รีวิวเปรียบเทียบเมนูอะไรอีก คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะ หรืออยากให้รีวิวเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
ใช่ และอย่าลืมกดติดตามช่อง Office Leowood ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิป แล้วก็อะไรสนุกๆแบบนี้อีกนะคะ เรามาจัดให้อีกแน่นอนอ่ะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปกินข้าวกันก่อนแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วคือหิวมากๆเลยนะคะไปแล้วเนาะสำหรับวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ